สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเด้อครับผม พบกับ ผมอีกแล้วนะครับ Prasert Th นะครับคนหัวใจเกษตรครับเพื่อนๆมื้อนี้ก็ โอกาสดีนะครับก็ได้ เอาลูกหมูน้อยนะครับลูกหมูแคะนะครับหมูแคระนะครับ มาฝากเพื่อนๆนะครับมื้อนี้ก็ได้ผลผลิตออกมานะครับ4ตัวนะครับเพื่อนๆก็เป็นตาฮักตาฮักครับ เบิ่งแล้วก็ เป็นตาเลี้ยงนะครับ มันเป็นตาฮักไหมครับเพื่อนๆ ตัวเล็กนิดเดียวเองครับเพื่อนๆออกมานะครับ ตอนนี้ก็เด็กๆก็ เขามาเบิ่งนะครับเขามาเล่นนะครับอยากเล่นนะครับ ตอนนี้ก็ แยกกัน กับหมูออกมานะครับเพื่อนๆตอนนี้หมูแคระนะครับที่เลี้ยงไว้นะครับ ก็ มีทั้งหมด4ตัวนะครับตัวใหญ่นะครับ อีก ตัวนี้ก็คือตัวแม่ที่ออกลูกนะครับเพื่อนๆออกลูกออกมาได้4ตัวนะครับน่ารักมากเลยครับตัวลายสีดำนะครับ มีสีชมพูด้วยนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสนะครับให้แข็งกว่านี้นิดนึงนะครับเดี๋ยวจะเอามาให้ชมไกลๆนะครับเพื่อนๆ เป็นตาฮักเนาะครับ เดี๋ยวจะเอา นี่นะครับรุ่นใหญ่นะครับ อันนี้ก็ รุ่นใหญ่ขึ้นมานะครับที่บอกว่ามีทั้งหมด4ตัวนะครับก็จะมีร่วมตัวแม่ซุ่มน้อยๆนำ นะครับ จังใดก็นำมาฝากนะครับเพื่อนๆได้รับชมนะครับเพื่อนๆ ดูความน่ารักนะครับหมูแคะก็เลี้ยงง่ายนะครับเพื่อนๆก็ บ่ยากนะครับจังใดก็ฝากเพื่อนๆติดตามนะเด้อครับผม